ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใด
บนเนื้อที่ 25 ไร่ ซึ่งรายรอบไปด้วยพืชเชิงเดี่ยวจำนวนมาก เป็นที่ตั้งของสวนเพชรพิมาย พื้นที่ที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก่อนจะปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชกว่า 40 ชนิด
ด้วยในกระถาง
ซึ่งดำเนินการโดยอาจารย์วีรยุทธ์ศรีเลือจันทร์
ก็ต้นละ 200-300 บาท
หรืออาจารย์ทองธรรมดา
นะครับ นะ แล้วก็จะมีมะละกอนะครับ มี มะนาวเปลือกหวาน นะครับมะนาวพันธุ์นี้เนี่ย จะเน้นกินเปลือกมันเปลือกมันจะหวานฮะมะนาวพันธุ์นี้รสชาติเปลือกจะหวาน นะครับ แต่ไส้ในเปรี้ยวนะฮะ นะครับแต่เนื้อจะหวานนะครับ
อาจารย์ทองธรรมดาเคยทำธุรกิจอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่หลายปี ก่อนจะหันเหชีวิตมาเป็นเกษตรกร
มีอยู่ประมาณ 40อย่าง
ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา
นะเราจะปลูกหลากหลายมาก นะครับ พอผมมาอยู่พิมายผมก็มาซื้อที่ตรงนี้นะครับแต่ ที่มาซื้อที่นี่ไม่ได้คิดจะทำเกษตรเนาะผมมาทำโรงงานนะครับก็คือโรงงานอิฐแดงก่อสร้างเนี่ยครับ นะครับอิฐแดงหรืออิฐมอนนะฮะ ก็เป็นลักษณะอิฐเหมือน แดงอิฐมอนอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือเศษชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ นะครับ ทีนี้ผมมาทำโรงงานเนี่ยในปี 39 นะครับพอทำโรงงานเสร็จได้ประมาณปีหนึ่งขึ้นปี 40 เศรษฐกิจฟองสบู่แตก นะครับโรงงานก็ประสบปัญหาขาดทุนจนจะต้องเลิกไปนะครับแล้วเลยทำให้ได้หนี้มาหลายล้านบาท นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีที่เหลืออยู่หลังโรงงานนะครับ ทางหุ้นส่วนกันก็ปรึกษากันว่าที่ที่เหลือเราน่าจะมาทำเกษตรกัน นะครับ ก็เลยมีการประชุมหุ้นส่วนกันปรากฏว่าเขาลงมติให้ปลูกองุ่น นะครับ ในหุ้นส่วนใหญ่ลงเสียงเหมือนกันว่าให้ปลูกองุ่นก็เลยองุ่นก็องุ่น นะครับก็เลยปลูกองุ่น แต่จะปลูกองุ่นทั้งทีเนี่ยจะต้องให้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเราก็ปลูกองุ่นนอก เป็นองุ่นนอกองุ่นไร้เม็ดอะไรพวกนี้ นะครับนั้นครั้งแรกที่ปลูกองุ่นเนี่ยผมเองผมพยายามคัดค้านเพราะว่า ผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นต้นองุ่นเลย แล้วทำไมถึงจะปลูกได้ แต่ก็มาคิดอีกทีเนาะว่าหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จบปริญญาตรีปริญญาโท เอานะมันน่าจะเอาตัวรอดได้ก็เลยปลูกองุ่น เราก็ปลูกไปซื้อพันธุ์มาปลูกต้นหนึ่ง300 500ก็ซื้อมาปลูก ปลูกเสร็จปรากฏว่า มันไม่โต มันทยอยตายไปเรื่อย เราก็ไปจ้างนักวิชาการจากภาคกลางมาช่วยดูให้ว่า ทำไมมันไม่โตทำไมมันตาย นักวิชาการจากภาคกลางขึ้นมาครั้งหนึ่งเดือนละ2 ครั้งครั้งหนึ่งก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 บาท นะครับมาถึงแกก็จะเข้าไปดูในสวนแล้วก็เขียนใบสั่งยาเขียนว่าต้องใส่ปุ๋ยอย่างนั้นนะเอายาอย่างนี้มาฉีดนะ เราก็ทำตามได้อีกประมาณ6 เดือน นะครับ ปรากฏว่าองุ่นเราตายเพิ่มขึ้น นะครับ มันก็เลย หุ้นส่วนก็ปรึกษากันว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ มันน่าจะมีอะไรผิด นะครับ ก็เลยประชุมกันแล้วบอกว่ามี2ทางเลือก คือ1ต้องไปหาผู้รู้มาแก้ไข ไม่งั้น2คือเลิก นะครับบังเอิญผมโชคดี นะครับ ผมไปเจอวิดีโอสมัยนั้นเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอม้วนหนึ่ง ของท่านอาจารย์ดร.เกษมสร้อยทอง นะครับ ผมไปเอามาเปิดดูอาจารย์ดร.เกษมสร้อยทองก็บอกว่าการจะทำเกษตรเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้มันก่อนนะครับว่าพืชชนิดนั้นชอบดินอะไรแล้วก็ปรับดินให้เหมาะกับพืช นะครับ แล้วก็จะต้องเรียนรู้ว่าพืชชนิดนั้นเนี่ย มันมีโรคมีแมลงอะไรนะครับใช้ปุ๋ยอะไรฤดูกาลของมันเป็นยังไง ไม่ใช่นึกอยากจะปลูกก็ปลูกโอ้โหมันตรงกับที่ผมทำทุกอย่างเลยเราเดิมเนี่ยเราก็คิดว่าปลูกพืชนะมันไม่ยากเอารากลงดินเอาปุ๋ยใส่มันก็โตนะครับซึ่งมันไม่ใช่ นะครับผมก็เลยเชิญอาจารย์ดร.เกษมมาที่สวนมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ นะครับ อาจารย์ดร.เกษมก็มาที่สวนนะครับพอมาถึงที่สวนปุ๊บอาจารย์ดร.เกษมเนี่ยท่านเชี่ยวชาญมาก ท่านเดินยังไม่ถึงสวนองุ่นผมท่านบอกว่าท่านรู้แล้วว่าองุ่นผมเป็นอะไร นะครับท่านบอกว่าดินมันเป็นกรดจัดนะครับแล้วก็รากเน่าหมดแล้ว ซึ่งผมให้คนงานช่วยกันขุดดูก็เป็นจริงอย่างท่านว่านะรากเน่าทุกต้นเลยแล้วดินเนี่ย pH เหลือ3นะครับ ผมก็เรียนถามท่านว่าเราจะแก้ไขยังไงท่านบอกว่าให้หยุดใช้ปุ๋ยเคมีโดยเด็ดขาด นะครับแล้วก็หาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ แล้วท่านมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งชื่อว่าคีโตเมียมซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับค้นพบด้วยตัวเอง เอามาราดลงไป หลังจากที่ดร.เกษมมาช่วยอยู่ได้ประมาณ6 เดือน สวนองุ่นเพชรพิมายก็ประสบผลสำเร็จมีองุ่นขาย แล้วที่พิเศษกว่านั้นคืออาจารย์ดร.เกษมสร้อยทองไม่เคยคิดค่าตัวแม้แต่บาทเดียว ค่าน้ำมันรถก็ไม่ยอมรับ ผมเกิด จิตศรัทธาท่านมากถือท่านเป็นไอดอลเลยว่าท่านเนี่ยเป็นครูเกษตรผมคนแรกแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากงั้นอนาคตถ้าผมมีความรู้ ผมจะทำแบบท่าน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวจุดประกายให้ผมทำทุกวันนี้ว่าเวลามีเกษตรกรมาปรึกษาอะไรเนี่ย เราจะให้ความรู้เขาอย่างเต็มที่ นะครับก็เพราะได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์ดร.เกษมสร้อยทองนี่เอง
หลังจากทดลองปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อแสวงหาความรู้และคาดหวังว่าจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงแต่ราคาตกต่ำต่อมาอาจารย์ทองจึงค้นหาวิธีการทำเกษตรแบบใหม่
ครับก็คือเดิมเนี่ย เราก็ยังติดเรื่องพืชเชิงเดี่ยวเนาะเรามองว่าถ้าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวจำนวนมากๆเนี่ยเวลาขายแล้วมันจะได้ตังค์เยอะ นะครับแต่พอเราปลูกแล้วมันไม่จริง นะครับเพราะว่าปีหนึ่งมันมีรายได้ครั้งเดียว นะครับทีนี้เราก็เริ่มค้นคว้านะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าปัญหาก็คือต้องปลูกบ่อยต้องถอนต้องปลูกอยู่เรื่อยๆ เราก็มาคิดว่าเราทำยังไงเนาะที่จะทำแบบเกษตรยั่งยืน นะครับเราก็ไปค้นคว้าก็ไปพบทฤษฎีของพ่อหลวงเรา นะครับพ่อหลวงบอกว่าจะต้องปลูกทำเป็นเกษตรผสมผสานหรือเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ เราก็เริ่มศึกษาว่าพ่อหลวงบอกให้ปลูกอะไรบ้างพ่อหลวงก็บอกว่าเราอยากกินอะไรเน้นให้มีกินก่อน นะครับแล้วที่เหลือก็แจกนะครับเหลือจากแจกก็ขาย มันก็ดีนะถ้างั้น นะครับเราก็เริ่มมาตรงนี้มาปรับใช้ นะครับเราก็เริ่มทำนะครับก็ได้ผลจริงๆฮะอย่างที่เนี่ยเราปลูกทั้งมะละกอทั้งพริกทั้งมะนาว ชาวบ้านแถวเนี้ย เดินเข้ามาถึง อาจารย์ขอมะละกอลูกนึงนะ ไปเก็บไปเก็บเขาไม่ได้เก็บแค่มะละกอนะฮะมันมีมะนาวมีพริกด้วย เขาก็เก็บไปพร้อม เราก็ไม่หวงเราก็ให้เขา พอให้เขาผลดีที่กลับมาคืออะไร ของที่นี่ไม่เคยหายครับ แต่ของที่อยู่ข้างบ้านหายครับ จักรยานที่ขนาดเอาโซ่ล่ามไว้ที่ใต้ถุนบ้านหายครับ ที่นี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ล่ามโซ่ไม่หายครับ เห็นไหมฮะเนี่ยมันเป็นสิ่งเหลือเชื่อนะฮะว่าทฤษฎีในหลวงเนาะก็คือแจก แล้วมันได้น้ำใจของเพื่อนบ้านมา
ปัจจุบันสวนเพชรพิมายมีพืชกว่า 40 ชนิด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชปลูกครั้งเดียวแต่ให้ผลผลิตหลายปีโดยอาจารย์ทองเปิดเผยว่าเป้าหมายปลูกพืชมี2อย่างคือปลูกเพื่อศึกษาเรียนรู้และปลูกเพื่อสร้างรายได้
หันมาปลูกพืชผสมผสาน นะครับ โดยเราปลูกเป็นพืช3ระยะปลูกผักนะครับมีผักชะอมผักสลิดมะเขือพวงปลูกพริกอะไรเงี้ย นะครับที่เราเลือกปลูกพวกนี้เพราะว่ามันปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยมันสามารถอยู่ได้เป็นปีๆ หรืออย่างชะอมเนี่ยปลูกครั้งหนึ่งมันอยู่ได้ทั้งหลายปี ดอกสลิดปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็น10ปี นะครับมะเขือพวงปลูกครั้งอยู่ได้5ปีอย่างเงี้ยเราเลือกปลูกพวกนี้เพราะเราไม่อยากปลูกบ่อยมันเสียเวลา ขณะเดียวกันพืชระยะที่2ก็เป็นไม้ผล นะครับเป็นพวกมะนาวมะละกอมะม่วงต่างๆหรือหลากหลาย ทุกอย่างในสวน พวกนี้มันจะมีผลผลิตทั้งเรื่องของผลที่ขายได้ นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของกิ่งพันธุ์ที่ขายได้นั้นมันจะมีรายได้อยู่ต่อเนื่องเลยอย่างมะนาวผมเนี่ยออกลูกทั้งปี นะครับเรามีขายทั้งปีเลยยกเว้นช่วงถูกเราไม่ให้มันออก นะครับเพราะเราขี้เกียจไปทำให้ตลาดมันแย่ลงกว่าเก่า นะครับเราก็จะมีเทคนิคว่าช่วงถูกเราจะทำยังไงไม่ให้มันออกผล นะครับหลังจากนั้นเราจะให้ออกผลทั้งปีซึ่งมะนาวก็สร้างรายได้เยอะหรือมะละกอเราก็รู้อีกว่ามะละกอช่วงไหนแพงจะปลูกยังไงให้มันตรงช่วงนะครับนั้นทุกอย่างเรามีการวางแผนปลูกหมด เห็นว่ามันเหมือนมั่วๆนะครับจริงๆไม่ได้มั่วนะครับผมปลูกอย่างวางแผนหมดต้นไม้ในสวนเราปลูก2อย่างปลูกเพื่อจุดประสงค์2อย่าง1ปลูกเพื่อศึกษาเรียนรู้อันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องการค้า แต่ผมปลูกเพราะอยากรู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้มันเป็นยังไง นะครับ2ปลูกเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ให้มันเลี้ยงตัวมันได้ นะครับนั้นเรามีจุดประสงค์ นะครับก่อนจะปลูกเรามีวางนโยบายวางแผนปลูก พอเราหันมาปลูกพืชผสมผสานแล้ว ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวลงเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีกินไม่อดอยากแล้วก็มีรายได้หมุนเวียนเข้ามาตลอดนะฮะอย่างที่ตะกี้ผมพาชมเนาะมีรายได้เข้ามาเกือบทุกพืชเลยนะครับตรงนี้มันช่วยปลดหนี้ผมได้เยอะนะครับเพราะเดิมเนี่ยจากที่ผมมาทำโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยปรากฏว่าขาดทุนไปหลายล้านบ้าง นะฮะขาดทุนไปหลายล้าน นะครับแต่พอผมหันมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่แรกก็ขาดทุนอีก นะครับแล้วพอผมหันมาปลูกพืชผสมผสานทำตามที่พ่อหลวงสอน ทุกวันนี้หนี้หลายล้านนั้น จะหมดแล้วเหลือนิดเดียว แล้วคิดว่าภายในปีนี้น่าจะหมด นะครับถ้าผมไม่มาทำอย่างนี้หนี้ไม่มีทางหมดนะครับ อันตรงนี้แหละเป็นเครื่องยืนยันว่าเรามาถูกทางแล้วเราเป็นลูกพ่อทำตามพ่อสอนถูกต้องแล้วครับ
สวนเพชรพิมายของอาจารย์ทอง นอกจากจะมีผลผลิตไว้ขายแล้ว เขายังเน้นทำกิ่งพันธุ์ไว้ขายด้วยครับ โดยมีพันธุ์พืชแปลกและหายากมากมาย พืชในสวนเกือบทั้งหมด จึงถูกขยายพันธุ์ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อทำกิ่งพันธุ์ไว้จำหน่าย
ทีนี้เราก็จะทำแฟนซีทำแฟนซีคืออะไรต้นหนึ่งเราก็เสียบหลายๆอย่าง นะครับอย่างต้นนี้เดิมมันเป็นมะนาวยักษ์ นะครับมะนาวยักษ์เราก็เอามะนาว ด่างมาเสียบลงไป นะครับเสร็จแล้วก็เอามะนาว เนื้อหวานมาเสียบลงไป นะครับเสร็จแล้วก็เอา ส้มโอมาเสียบลงไป เนี่ย ก็จะมี
เพื่อจะให้มันมีหลากหลายกิ่ง
คือทำให้เขาดูว่าเนี่ย ถ้าเวลาเราไปทำพันธุ์ขายเนี่ยอย่างที่เนี่ยเราตอนมะนาวไร้เม็ดมาต้นหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอามะนาวแป้นเสียบลงไปกิ่งหนึ่งเอามะกรูดเสียบไปอีกกิ่งหนึ่ง ต้นหนึ่งมี3อย่าง จากมะนาวไร้เม็ดต้นหนึ่งเนี่ยที่ขายอยู่50 บาทพอเราเสียบ3อย่างปุ๊บเนี่ยราคามันจะขึ้นไปอยู่ที่150 ถึง 200 บาท ทั้งที่เราเพิ่มต้นทุนกิ่งแค่เนี้ย นะครับแล้วคนซื้อก็อยากได้โอ้มันได้ทั้งมะนาวทั้งมะกรูด นะครับเนี่ยอันนี้เป็นวิธีคิดว่า เนี่ยถ้าเรามีวิธีคิดอย่างเงี้ย ทำเกษตรไม่ต้องไปทำเยอะ นะครับเพราะทำเยอะเราจะดูแลไม่ทั่วพอดูแลไม่ทั่วเนี่ยปัญหามันก็จะเกิด งั้นเราต้องทำเท่าที่เราประเมินว่าเราทำได้นะครับแต่ทำยังไงที่ว่าทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนที่สามารถอยู่ได้มากกว่า นะครับแต่เราไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องได้มากมายอะไรเราแค่เอาว่าอยู่ได้อย่างไม่ลำบาก นะครับ
อาจารย์ทองธรรมดานับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขยายพันธุ์พืช นอกจากจะสะสมพันธุ์พืชแปลกๆไว้มากมาย เขายังมีวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบใหม่เสมอ วันนี้อาจารย์ทองจะสาธิตวิธีการใช้รากทาบกิ่งให้ชมกันครับ
แล้วเราก็ถ้าเราจะเอาเยอะเราก็คุยตามปลายรากไปดู ตอนนี้ถ้าเราจะเอามาชำ เราจะเอามาทาบเราก็เอาประมาณนี้ก็เหลือละ นะครับ งั้นวิธีการทาบเนี่ย โดยใช้รากทาบเนี่ย ก่อนที่เราจะทาบเนี่ยเราต้องทำความสะอาดเครื่องมือก่อนนะครับอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เราก็จะฉีด นะครับฉีดแล้วก็มาเช็ด นะครับเช็ดที่เครื่องมือเพื่อ ไม่ให้เชื้อโรค ติดเข้าไป นะครับ เช็ดเสร็จแล้วเราต้องให้มันแห้งนิดนึงนะครับ พอเปียกๆเนี่ย เวลาไปปาดเนื้อไม้แล้วมันจะไปทำให้เนื้อไม้ไป ถูกแอลกอฮอล์กัดเซาะได้ง่ายนะครับ ทีนี้เราก็เอารากขึ้นมา แล้วก็พยายามดูขนาดของรากกับกิ่งที่เราจะทาบให้มันใกล้เคียงกัน เราก็ตัด นะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับไม่ต้องยาวนะครับ พอเราเอาขุยมะพร้าวใส่ไปสักครึ่งถุงเนาะ เราก็จะเอารากที่เราตัดขึ้นมาเนี่ย เราต้องจำด้วยนะฮะไอ้ทางนี้มันจะอยู่ใกล้ต้น ทางนี้จะอยู่ปลาย เราต้องเอาปลายเนี่ยลงไปใกล้ถุงแล้วไอ้ที่ใกล้ต้นเนี่ยให้มันโผล่พ้นถุง นะครับแล้วก็เอาขุยมะพร้าวกรอกเพิ่มเข้าไป
ประโยชน์ของการใช้รากทาบกิ่งคืออะไรครับอาจารย์
มันจะหารากได้ง่ายนะครับแล้วเราสามารถทำได้ครั้งหนึ่งเยอะๆโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลา หาเบี้ยมันหาต้นตอเล็กๆมัน นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยเราขุดรากโดยเฉพาะรากที่ต้นใหญ่ๆเนี่ยรากมันจะเยอะมากนะครับ แล้วเราก็ขุดมาได้เลยนะครับอย่างตะกี้ที่ขุดให้ดูนะมันก็จะได้เยอะนะครับเพราะว่าเนี่ยกิ่งหนึ่งมันก็ใช้แค่นี้ พอเราอัดขุยมะพร้าวเราต้องอัดให้แน่นหน่อยนะฮะ อัดให้แน่นเพื่อให้มันแตกรากได้เร็ว นะครับเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทาบไปเนี่ยมันติดไม่ติดก็คือเดี๋ยวมันจะมีรากเกิดมาที่ถุงใบนี้ ถ้ารากมันเกิดแล้ว แสดงว่ากิ่งที่เราทาบมันติด นะครับเสร็จแล้วเราก็เชือกผูก นะครับ อันนี้เราก็ได้ตุ่มที่พร้อมจะเสียบแล้ว นะครับเสร็จแล้ว เราก็มาดูว่าเราจะปาดยังไงปาดท่าไหน นะครับ อันนี้เนี่ยมันโค้งนิดนึงเราก็ปาดด้านหลังมัน นะครับ เป็นแผลอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ปาดข้างหน้ามันนิดนึง นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกับลักษณะการทาบกิ่งเลย
การทาบกิ่งทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปาดตัวนี้ นะครับ นะครับ แล้วเราก็ กิ่งที่เราได้มาเนี่ยเสียบเข้าไป นะครับ มันมีหลายเทคนิคนะฮะบางคนก็จะเอาเปลือกที่ตรงนี้ออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะครับอยู่ที่เราแต่ถ้าเอาไว้มันก็ดีมันจะช่วยคุมแผล นะครับแล้วเราก็เชือกรัดให้แน่น
ขนาดของรากนี่ต้องประมาณ
ต้องให้ดีเนี่ยก็คือให้มันใกล้เคียงกับกิ่งที่เราจะทาบ นะครับ แล้วเราก็รัดให้แน่นเพื่อให้แผลมันแนบกันดี
อันนี้เปอร์เซ็นต์ของการติดรากนี่เยอะกว่าใช้ตอธรรมดาใช่ไหม
มันอยู่ที่ความสะอาด แล้วก็รอยแผลที่แนบกันไหม ถ้าเราทำสะอาดแล้วรอยแผลที่แนบกันดีไม่ต่างฮะ นะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ
หลังจากปรับเปลี่ยนแนวทางการทำเกษตร ตามแนวทางทฤษฎีใหม่ จนประสบผลสำเร็จ ปัจจุบันมีเกษตรกรเข้ามาศึกษาเรียนรู้
มาอยู่กับผมนานๆมันกลายเป็นสัตว์กินพืช
และแวะเวียนเข้ามาดูงานที่สวนเพชรพิมายไม่ขาดสาย
ผมก็งงกับมันเอามึงหันมากินเจตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย ครับคือเดิมเนี่ย ผมไม่เคยคิดนะ ไม่เคยคิดที่จะไปสอนใครหรืออะไร นะครับแต่พอเราทำสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสื่อเข้ามา พอมีสื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ย พอสื่อมันสื่อออกไปปุ๊บเนี่ยก็มีคนเข้ามา พอมีคนเข้ามาเนี่ย เราก็ถามเขาว่าเขาทำอะไรเขาก็บอกเขาทำเกษตรแล้วมันจน นะครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ แล้วคุณทำอะไรถึงจนล่ะ เขาปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกแบบไม่มีความรู้ โอ้ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วล่ะ เราก็พยายามเอาองค์ความรู้ให้เขาพยายามสอนเขา งั้นมันก็จากปากต่อปากก็จะมีคนเข้ามาเรื่อย เสร็จแล้วเราก็มองว่าเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยคนทำเกษตรน้อยลงไปเรื่อยๆ เด็กรุ่นใหม่ไม่ทำเกษตรเพราะว่ามองว่าอาชีพเกษตรเนี่ยมันเหนื่อยยากทำแล้วจน นะครับงั้นเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่สืบต่อ งั้นพอหมดเด็กพอหมดคนรุ่นเราเนี่ยมันจะไม่มีคนทำเกษตร ถ้าทำแล้วยังทำอย่างเก่าทำแล้วจนทำแล้วเหนื่อยไม่มีใครทำ ผมก็มาคิดว่าไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันไม่ได้เหนื่อย แล้วมันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ นะฮะถ้าเราพยายามเอาองค์ความรู้ตรงนี้เผยแพร่ออกไปสอนคนออกไปแล้วคนหันมาทำ อาชีพเกษตรมันจะอยู่ได้
มีเพื่อนคนหนึ่ง
หนึ่งในผู้คนจำนวนมากที่ได้มาศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์ทองธรรมดา
ขอไปให้กับละเอียด มหาลัยเกษตรมหาลัยเกษตรก็บอกว่าทำงานเดียวกัน
คือพี่ปาชัยปัญหา
รู้จักประมาณ สัก
พนักงานบริษัทเอกชนที่ใช้เวลาวันหยุดทำเกษตร
ส้มไร้หนามคือส้มไม่มีหนามนะครับ
เขามาศึกษาการทำเกษตรตามแนวทางทฤษฎีใหม่กับอาจารย์ทองหลายครั้ง
มันจะไม่มีหนามแม้กระทั่งหนามเดียวเลยก็ไม่มีนะครับ ครับก็ความจริงการศึกษาเรียนรู้เรื่องเกษตรผมก็ไปมาหลายศูนย์หลายเรื่องหลายคนนะครับหลายที่เหมือนกันแต่ที่ที่ให้รายละเอียดให้ความรู้มากสุดก็คือไร่เพชรพิมายครับอาจารย์ทองธรรมดาศรีเหลือจันทร์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนกันเองมากครับคือเมื่อก่อนที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะอันนี้ไม่เคยรู้จักกันเลยนี่ไปเหมือนกับคนรู้จักกันเลยนะครับก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยไม่ได้หวงความรู้อะไรเลยไปพาทำทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ไปแรกๆเลยแล้วก็เฮ้ยอาจารย์คนนี้ไม่ถือตัวนี่หว่าโด่งดังมากขนาดนี้ขนาดเราไปยังเป็นห่วงเราแม้กระทั่งอาหารการกินก็ยังเอามาดูแลอย่างดีแม้กระทั่งความรู้ที่อาจารย์มีก็ อาจารย์เขาจะติดงานหลายๆคนนะครับคือจะมีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนหลายๆคนนะครับไอเราก็เกรงใจอาจารย์เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจ ได้มาที่นี่แล้วได้มาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้แล้วอะไรก็ตามแต่ที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้อย่าออกไปต้องให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ให้ถามให้เข้าใจ พร้อมว่างเมื่อไหร่มาได้ตลอดเวลานั่นครับขณะที่อาจารย์คืออาจารย์ทองในชื่อเสียงท่าน โด่งดังมากใช่ไหมครับแล้วเราเป็นใครก็ไม่รู้เข้าไปศึกษาตั้งแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใหม่ๆนะครับให้ความต้อนรับ take care อย่างดีมากเลยครับก็ประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยครับตั้งแต่แรกๆขนาดนั้นมาแล้วก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆคราวนี้
หลังจากมาศึกษาเรียนรู้กับอาจารย์ทองอย่างสม่ำเสมอ จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ พี่ปาได้นำความรู้ไปทดลองทำในพื้นที่ของตนเอง ปัจจุบันไร่อรหันต์ของพี่ปาปลูกพืชหลากหลายชนิด ท่ามกลางพืชเชิงเดี่ยวจำนวนมาก และที่สำคัญ ปัจจุบันนี้พี่ปาได้เปิดให้คนทั่วไป มาศึกษาเรียนรู้ที่ไร่อรหันต์ด้วยครับ
ผมเคยถามอาจารย์เขาอาจารย์คนเข้ามาเรียนรู้กับอาจารย์เยอะแยะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนี่มีสักคนไหมที่กลับไปแล้วทำจริง เหมือนของอาจารย์นี่ ก็อาจารย์ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะใช่ไหมครับผมก็เลยอาจารย์ผมจะเป็นคนแรกที่ทำให้ดู นะครับอันนี้ก็คุยกันนมนานมากจนลืมแล้วแหละครับ <laughs> ก็จากนั้นมาปุ๊บผมก็เริ่มมาศึกษาครับคืออะไรก็ตามแต่ผมถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนี่ผมต้องทำรู้เรียนให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับแล้วก็ผมก็ ทำเองกับมือนะครับ set up มาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดแล้วก็ จากการที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยปลูกมันสำปะหลังไม่เป็นจากการที่ปรุงดินไม่เป็นจากการที่ไม่รู้เรื่องน้ำเรื่องธาตุอาหารพืชเรื่องโรคพืชเรื่องแมลงศัตรูพืชเรื่องการขยายพันธุ์พืช ศึกษาเรียนรู้มาเรื่อยครับกับอาจารย์ทองนี่แหละครับเพราะผมไปเจอแล้วคนจริงตัวจริงเสียงจริงเรื่องเกษตร
ตอนนี้เนี่ยมันก็มีคนที่เข้ามาเรียนรู้ที่นี่เนาะ แล้วก็เริ่มเอาไปปรับตัวเองเอาไปทำบ้างนะครับอาจจะทำไม่เต็มตัวแต่บางคนก็ทำเต็มตัวแล้วนะครับอย่างคุณปา นะครับคุณปาชัยปัญหาที่สวนอรหันต์อันนั้นก็ไปทำเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วปัจจุบันนะครับเราก็ดีใจนะครับหรืออย่างพี่มาเนี่ยก็มีอีก2ที่กำลังทำหรืออย่างลำทะเมนชัยเมืองยางก็กำลังจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ก็มาศึกษาจากที่นี่ นะครับอันเนี้ยผมถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วเนาะเพราะว่าผมมีเงินเท่าไหร่จะทำได้เรื่องพวกนี้ แต่นี่ผมไม่ต้องใช้เงินเลยเพียงแต่ให้แนวคิดเขาให้แง่คิดเขาแล้วก็ไปทำพอทำเสร็จมีคนมาศึกษาดูงาน ในที่สุดเขาก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ไปโดยปริยาย นะครับอันเนี้ยจะเป็นการที่จะเป็นการต่อยอดที่มีความมั่นคงและยั่งยืนครับ
จากนักธุรกิจที่ผันตนเองมาเป็นเกษตรกร แต่ทำเกษตรตามกระแส ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อหวังรายได้จำนวนมาก แต่กลับกลายเป็นหนี้เป็นสิน จนกระทั่งหันมาทำเกษตรตามแนวทางทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หนี้สินจึงลดลง และกลายเป็นที่ศึกษาดูงาน มีลูกศิษย์มากมาย ตัวอย่างของอาจารย์ทองธรรมดา จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า เกษตรทฤษฎีใหม่ คือทางออกของเกษตรกรไทยได้อย่างแท้จริงครับ
หนุ่มสาวเจ้าอยู่หนใดเล่ากลิ่นหอมดอกข้าวยังชวนให้ชมท่ามกลางกระแส ทุนนิยมสังคมแห่งนี้ยังคอยเธอ สิ่งใดใครหนอจะเข้าใจได้ความสุขเรียบง่ายนั้นเป็นเช่นไรแค่มีกินพอเพียงเลี้ยงตนได้ กสิกรรมไทยไรซึ่งเคมีขอรวมปนชนชาวนามาปฏิวัติมาสร้างภูมิประวัติแห่งเกษตรอินทรีย์ให้ธงบุญนิยมเป็นพยานสักขีให้ผืนธรณีจงรับฟัง